นายพรเทพศักดิ์สุจริตประธานชมรมจักรยานจังหวัดอุดรธานีค่ะนำนายดารายูจี project manager ลิขสิทธิ์ L'ETAPE Tour de France นายบุญเพิ่มอินทนาประสานเจ้าของลิขสิทธิ์ L'ETAPE Thailand Tour de France เข้าพบนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะเพื่อมอบเสื้อที่ระลึกสัญลักษณ์การแข่งขันและแจ้งสิทธิการจัดการแข่งขันค่ะจักรยานทางไกล L'ETAPE อุดรธานีเป็นกรณีพิเศษค่ะในปี 2565 ขออภัยค่ะในปี 2566 ถึง 2568 ตามที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยาน L'ETAPE by Tour de France ในการให้คะแนนจังหวัดอุดรธานีนะคะมีคะแนนต่ำกว่าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ1คะแนนถือว่าสูสีกันมากเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะจึงได้พิจารณาให้ประเทศไทยค่ะจัดรายการนี้ได้ปีละ2ครั้งจึงให้จังหวัดพิษณุโลกนะคะและจังหวัดอุดรธานีได้สิทธิ์การจัดการแข่งขันโดยจังหวัดอุดรธานีค่ะจะจัดหลังจังหวัดพิษณุโลกห่างออกไป 1-2 เดือนซึ่งจังหวัดอุดรธานีนะคะมีกำหนดจัดงานอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ซึ่งการแข่งขัน L'ETAPE Thailand Tour de France เป็นการแข่งขันแบบท่องเที่ยวค่ะไม่มีเงินรางวัลมีเพียงเสื้อของผู้เข้าร่วมแข่งขันและรางวัลปั่นเข้าถึงเส้นชัย 75 กิโลเมตรมีผู้สนใจเข้าร่วมจำนวนมากแม้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะและรายการที่จังหวัดพังงามีผู้ร่วมเพียง 1,555 คนก็ถือว่าน้อยมากแต่ก็จะมากขึ้นในรายการต่อไปค่ะ